อ่า นี่เป็นวิธีการที่จุดธูปกลางแจ้ง สิบหก ดอกพร้อมเงิน เก้า บาทนะคะ ให้ขุดหลุมแบบนี้เนาะ แล้วก็เดี๋ยวแม่อีฟจะแปะลิงก์ไว้ให้คาถาทั้งหมดนะคะ อันนี้เป็นพิธีกรรมที่เสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะ เหมาะสำหรับคนที่รู้สึกติดขัดนะคะ ย้ำว่าติดขัดเนาะ ชีวิตตรงนี้มันแก้ได้ แก้ชีวิตติดขัด เปิดทางนำโชคลาภเนาะ อ่า และให้เราพอสวดเสร็จ ให้เราท่องบทสวดบทนี้นะคะ ปะ โตเมตัง ปะระชีวินัง สุขะโตจุติ จิตตะเมตัง นิพพานัง สุขโตจุติ ขอให้สัตว์โลกทั้งหลายในสามภพจงพ้นภัยพิบัติ และเคราะห์กรรมทั้งปวงเถิด สาธุ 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 นี่เป็นหนึ่งเคล็ดลับสำหรับ อ่า คนที่ถูกรางวัลที่หนึ่งเขาบอกไม่ยิ้มมาค่ะ อ่า แล้วก็อย่าลืมพอทำทุกพิธีกรรมเสร็จแล้วให้กรวดน้ำนะคะ สัพเพสัตตาค่ะ อ่า ให้ทำได้ทุกเดือนนะทุกคน ลองเอาไปทำดูค่ะ อันนี้ อี พี แรกเคล็ดลับแบบสุดปังจากแม่อีฟพาปังนะคะ ต้อนรับปี หกห้า นี้นะคะ